ขออนุญาตบาทคำเจ้าฉบับบั้งไฟ
มาแล้วครับบั้งไฟบั้งแรกบุญเลิศการเกษตร
นะครับเพราะว่า
บุญเลิศการเกษตรครับบั้งแรกของวันนี้วันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
ขยับออกนะครับขยับออก ความปลอดภัยมากเป็นอันดับหนึ่ง หรือว่าพี่น้องกันเห็นแล้ว ขอยืนยันบุญเลิศการเกษตรโชคดีโชคมา สาม สองหนึ่งไป ไปไป ครับ